สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง นายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู แกงกะทิสายบัว เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะทำการทอดปลาทูก่อนนะครับ แล้วก็จะนำไปแกะ ติดตามกันต่อนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ แกงกะทิสายบัว วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย สายบัว น้ำกะทิ หอมแดง กระชาย ปลาทู น้ำมะขามเปียก พริกไทย กะปิ น้ำตาลมะพร้าว เกลือ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการโขลก หอมแดงกับกระชายก่อนนะครับ นี่นะครับจะนำ กระชาย นำกระชายลงมาโขลกก่อนนะครับ ก็โขลกไปเรื่อยๆนะครับ โขลกแค่พอหยาบๆนะครับเมื่อกระชายหยาบแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไป ผมก็จะนำ หอมแดงนะครับใส่ลงไปแล้วก็โขลกนะครับ ใส่ลงไปทีละ น้อยนะครับแล้วก็ค่อยๆโขลก โขลกพอหยาบๆทยอยใส่ไปเรื่อยๆ โขลกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราโขลกมาได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ พริกไทยนะครับ พริกไทยเม็ด แล้วก็โขลกไปเรื่อยๆนะครับ โขลกให้พริกไทยเม็ดเรา ละเอียดนะครับ เมื่อพริกไทยเราละเอียดดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่กะปินะครับ ใส่กะปิลงไป แล้วก็โขลกทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน นี่นะครับก็คือเมื่อเราโขลก ทั้งหมดรวมกันดีแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือ แกงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ก็เอาหม้อตั้งเตานะครับ เปิดไฟ แล้วผมก็จะเติมหัวกะทินะครับ ใส่ลงไป ยังไม่ต้องหมดนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะนำ เครื่องที่เราโขลกไว้นะครับ ใส่ลงไป ก็ทำการ คนกะทิด้วยนะครับ เดี๋ยวกะทิ จะไหม้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ผมก็จะใส่เครื่องที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ผัดรวนไปเรื่อยๆนะครับ ไฟเราเปิดกลางๆพอนะครับ ค่อยๆรวน กะทิกับ เครื่องแกงของเราไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะทยอยเติมกะทินะครับหัวกะทิใส่ลงไป เมนูนี้ก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับง่ายๆบางคนคิดว่า แกงกะทิสายบัวจะ ทำยาก ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ลองดู ขั้นตอนการทำที่ผมทำแล้วก็ ดูวัตถุดิบต่างๆนะครับที่ลงไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็สามารถที่จะทำตามได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่ ปลาทูนะครับ ปลาทูทอดที่เรานำไปทอดแล้วมาแกะ เอาก้างออกแล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะปรุงใส่เกลือนะครับ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ใส่เข้าไปทีละนิดก่อนนะครับ น้ำตาลยังไม่ต้องใส่มาก เพราะว่าถ้าใส่ไปมากแล้วก็ ถ้าหวานเกินแล้วก็จะแก้ยากนะครับ นี่ก็ คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน ให้น้ำตาลละลายทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่หางกะทินะครับ เติมหางกะทิลงไปทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวผมก็จะเติม ใส่ สายบัวนะครับ ใส่สายบัวลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะรอให้สายบัวเรา สุกนะครับ ก็จะเสร็จขั้นตอนการทำ แกงกะทิสายบัวนะครับ เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกว่า เมนูนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ แกงกะทิสายบัว ใส่สายบัวลงไปทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการคนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสายบัวก็มันก็จะยุบลงไปเองนะครับเมื่อเวลาสุก โอเคนะครับตั้งไว้ อย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ แกงกะทิสายบัว เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก หวานฉุยเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ